โอ้ตรงนี้เรียงสวยเลยเธอ
ฮะ
พูนคางบุญก็มีอีก
เอา เอาเลย เล็กก็ไก่
มา หือ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องเขาเขาไปคือเก่าค่ะ มาหาเห็ดขมคือเก่าเนาะ มือที่สามแล้วเด้อค่ะพี่น้องเห็ดนี่
แมนครับ แต่มือนี้เขาสิหมานบ่เนาะ
จ้าแต่กะมัน
ครับสวัสดีครับ
มาหลายเลยแหละเพราะว่าเก็บมาน้ำทาง
แมน
เอ้า
ไหนเปิดออกป๊าดพี่น้อง
ตับแรก
ตับแรกแห้งหมัน
<laughs> โมเมนตับแรกแห่งมันหรอก <laughs> เอ้า ตับแรกในคลิป
แมน ออกได้สามวันแล้ว
จ้า
อาจจะ พอย่ายๆเนี่ยครับพี่น้อง
แต่ว่ากระดอก
แมนดอกงาม
ยังหลายอยู่เนาะยังงามอยู่ค่ะ
แมน
ยังม่วงอยู่เพราะว่าฝนตกมันอาจจะออกไปเรื่อยๆสินะคะ นี่ดอกนี้
เฮ้ย เก็บมาแน่แหละครับพี่น้อง
เก็บมาได้หลายเติบแล้วก็มันอันนี้บ่ทันแจ้งก็เลยยางเก็บไปเก็บมันมา
แมน อาจจะมีปัง เนี่ยจูบเนี่ยครับพี่น้อง
เอ้ ย
ตัวใหม่ตัวเก่า
ขาใหญ่ค่ะ นี่แหละกำลังเสียบ
บุ้ย
ขาวอยู่ได้นี่
เนี่ย
บ่ค่อยคมค่ะคันตัว
นี่เขาก็สิเก็บเนี่ยทายเนี่ยคือเก่าแหละครับพี่น้อง เฮ้ย เก็บไว้ก่อนคือสูมือแล้วครับ <laughs> ทายเนี่ยบนเนี่ย นี่ครับพี่น้องดอกนี่ โอ้ อือใหญ่ครับ เอานี่ครับ ครับปูนปูนปูนทั้งนี้
โอ้โห
ดอกกำลัง กินเลยครับ
กำลังกิน
ซ้ำนี่พ่อเหมาะคนเฒ่าเพิ่นมัก
อุ้ยบ่เฒ่าแล้วนี่
บอกว่าคนเฒ่าเพิ่นก็มัก
วัยรุ่นก็มัก <laughs>
เพราะว่ามัน ดอกหน่อยเพิ่นขมเพิ่นว่าอุ้ยดอก
นี่ ต้นนี้กำลังบานงาม
เอา
อืม นี่เห็ดงาม แซ่บหมู่บ้านก็งาม
เนียนเมื่อวานปังแห้งครับ
หมู่บ้านหลุ่นขมปี
เมื่อวานปังมากเลยครับเมื่อวาน
<laughs> เออ หมานสุดๆเป็นสิบโล
เอาได้จักโลเมื่อวานนี่ ครับ ปาด มันมีซีครับ ครับ สี่ดอก งามๆเลย โอ้ย ถ่ายโอ้ยดอก เปิดมึง อู้ ยังมีความงามให้มึงอยู่ นี่อีกครับ อุ้ย เงาหนึ่งครับอุ้ย บ่ได้ตัดขาด้วยพี่น้องจะค่อยออกไปตัดทางนอก เอาอุ้ย
เว้ย ยังงามเนี่ยเบิ่งมันก็เป็นหมอกๆละเธอ
เดี๋ยว หมอก
อืม
ไอ้น้ำไห้
ของกินหักแต่กระหมวกงามอยู่พี่
บ่ ปาด อุ้ยน่ะเอียงของกิน
เกิดกระหมวกอันนี้รุด
นะ อุ้ยน่ะ
นี่นี่จุ่มนึง
เฮ้ย เดี๋ยวเอา เด็กงามอีกแล้ว
อืม ดอกของกินกระจุงไว้คือเก่า มาพี่
ไปครับ อุ้ย
พี่ พี่นั่น งามมาก
เอาเปิดเปิด
กลางกอง
มันนี้
ทางหลังถอยไปเหยียบ
เอ้ยจ้ะ เฮ้ย
<laughs> ทางหลัง
โอ้มาอาดหมูเดียวเดี๋ยวเป็ดกรอบเลยครับ อีกแล้วครับ กันพอเป็นหมูเป็นอันนี้ก็จิ
ประมาณนี้
ได้เต็มตาเร็วเนี่ยพี่น้อง เนียน เมื่อนี้มาลุ้นกันคือเก่าครับ เหตุวันที่สามที่สี่แล้ว ฝนก็ตกครับ
ฝนมันตกก็ออกไงไปหนาค่ะแบบกระสันกะสิบ่มีดอกงามจังสิให้เก็บเนาะ
แมนครับ นี่ นี่ แมน เปิดได้ในอุ้มหญ้าครับพี่น้องอุ้ย
ปุ่น
มาขึ้นยังเดิน
อุ้ย ขึ้นจังได
เอา
น่ะจนว่าข่อยลูบเพชรจนหัวหลุด ปุ่นปุ่น
เฮ้ย
นี่
อุ้ยโอ้ เดี๋ยวพอเห็น
งาม
เมื่อวานจ่องหลายเจ็บตาครับเมื่อวาน
เมื่อวานดอกหน่อย
เนียน
มื้อนี้ก็ใหญ่ขึ้นมา
จุ่มเดียวครับพี่น้องห้องนี้
เฮ็ดอยู่ในก้อหญ้าเด้อ
เนียน เปิดเอาหกเนี่ยครับ หาเป็ดเปลี่ยนบ่ได้ดอก เพราะว่าหมองเปลี่ยนเพิ่นเอาหมดล่ะ สุดอีกแล้วครับ สุดๆอีกแล้วปาด นี่ มือนี้บ่ฝากปานใดครับพี่น้องเนาะ
ไปเลย
ไปเรื่อยครับมือนี้ฟรีสไตล์ สไตล์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์ คุณข้างหลัง
อยากเผากับเผาบ่อยากเผากับบ่เผา
เมียนข้างหลังครับ สไตล์ รีบก็มี
อุ้ยม่วง
นี่บ่
จุ่มม่วง
โอ้พอเตละมูครับ หมูหนึ่งก็ได้เก็บเกินสิบดอกอยู่เด้
มันคือจ้ะ
เมียน เอา จุ่มหนึ่งครับ อืม ทางในดอกหนึ่งนั่น สีดอกเลี่ยงเลยครับ นั่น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  นั่นแหละ
โอ้เป็นตาเป็นสัน
ตับเป็นจุ่มอีกแล้ว ปุ่นทั้งในก็มี หางมือเด้อ
ขาเหงา อายุในหู
พูนพูนนี่ไงพูน นั่นละ
โอ้
มาพี่ หาเห็ดนี่กับมันไผมันมันเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าผู้ใดมาบ่พอกับบ่พอเด้อค่ะ
เมียน เมียน
<laughs> มาย่างแต่น้ำกลนหมู่กับบ่ได้คือกันได้เฮ็ด
พี่พี่ข้างใน สองดอกครับ ม่วงม่วงเลย นี่ครับ
ตอนนั้นแล้วมันมีแต่จุ่มให้เก็บเลยว่ะ
ปาด
เบิ่งดอกเห็ด
มือนี้
โอ
พอไหม้เออ
สิ นี่
หมานปังๆคือว่าแหละครับพี่น้องไม่ได้หมานจุมจุม
เป็นยังไง เห็ดกำลังบ้านสาว
<laughs> นะ มังไก่มังไก่น้ำครับพี่น้อง
บ่ได้บ้านเฒ่า
ฝนกระโตกได้สูมือ มีอีกไหม
ตกเห็ดสิได้ออกโต
แมน มีบ่
นี่ มองก็สี่หาทกดอกสิบดอกอยู่
เมื่อวานขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องช่วงที่มันวืบๆแม่นบ่ได้บ่ได้
ค่ะมันโหมันว่ามัน คนมันหลายค่ะ
เบิ่งคลิปน้ำครับบ่ได้
แต่ว่าก็แก้ไขไปแล้วล่ะพี่น้อง
แม่แก้ไขไปแล้วขอโทษขออภัยเด้อตัวนั้นช่วงบ่าวสุวิทย์เก็บเองครับ
เออเพิ่นเพิ่นลงปิดกล่องนะเพิ่นก็ย่างกับบูบ่แม่นว่าทายตาลายดอก
แม่น <laughs> ขอโทษครับความผิดพลาดก็มีแน่ครับพี่น้องการถ่ายคลิปเนาะ บางเทื่อ เขาโคกเขาปลากดกดบ่ถือก็มีครับพี่น้องบัดนี้บางเทื่อก็
อุปสรรคหลายๆอย่างน้
แม่นเสียงอาจสิบ่ได้ อันนี้ปานใด บางเทื่อเสียงกระแหบกระแหงน้ำเข้ากล้องเข้าลำโพงประมาณนี้ครับ อาดสาวกนิกาเก็บขาเดียวสิได้เต็มตาเลย
หมอแน่ก็ว่าบ่เห็นบ่เห็นอยู่
เมียน ก็คือว่าแหละหมานไผหมานมันครับ เออคุณเก็บเอาอีกละ ต้องมนแน่ครับพี่น้องสิย่างหาหมองเป็ดแป้นนี่บ่ได้ครับหมองแป้นเพิ่นก็เอาหมดล่ะ
แป้งก็เก็บเบิดแล้วล่ะเนาะ
เมียน
ไปเก็บตั้งสามมื้อแล้ว
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ
โอ้ย
เฮ้ยอุ้ยยังล่ะ
เขาคุมเฮ็ดเขาคุม
เฮ็ดขอบคุณ
อือ
เฮ้ย
โอ้ยกล่องมาบ่ได้ดอกมันคุมแห้งโพด
บ่
อือพุ่น
อุ้ยหลาย
อีเป็นตับๆอยู่ยะ
นะ
อือ
มาจกมา อุ้ยอีหลีว่ะพี่น้องคุณเต็มเลย
อืม ยังบ่หมดอยู่
หลายพี่ครับเห็นบ่ ดุดแต่ละอุ้ม มึงครับพี่น้องปลา มองหาเห็ดครับหก หกอีหลี ถือว่าเขามา มื้อนี้ก็มันแต่เช้าเนี่ย ของบ่าวสุวิทย์ก็มีได้ครับ
มาแต่เช้าคือเก่า
ถ่ายเนี่ยถ่ายเนี่ยบ่ถ่ายเนี่ยของบ่าวสุวิทย์ก็หลายแล้วไปครับ
ดอกม่วง
ไหน
ดอนนี้มีแต่ดอกม่วง เขาเก็บมาหลายแล้วอุ้ย
พี่พี่พี่เอาพี่ก่อน
เก็บมาหลายดอกแล้วเด้
อุ้ยสองคนเลยเดี๋ยว
สามผุนว่ายา
อืม
สวยงามเดี๋ยวเอาออกก่อนเด้อ
ใหญ่ฮักเด้อ
จ้ะ ขอภาพหนึ่งนะพี่น้องอันนี้บ้านได้ภาพหนึ่งอยู่ <laughs> จ้ะ
เดี๋ยว โอเค
มาพี่ ตัวเห็นดอกนี่
บัว มันบัง
<laughs> มาติละ เฮ็ดปลานี่ดอกงาม ดอก มาเมืองนี้ดอก กำลังใหม่ๆเนาะเพราะว่าเราเก็บหมู่บ้านพุ่นตูม
อืม
ก็เก็บไปบ่หมด
พี่พี่พี่ <laughs> บดตุ่มแล้วนี่
หู บ่ตูมแล้วนี่ ตัวนี้คือสีใหญ่กว่าหมู่
เมียน ไปขาเหยียบเหยียบเหยียบ
เห็นอยู่
บ่
ทกขาโยะอยู่
อุ้ย
น้ำกุ่น
ยังยังอยู่
น้ำกุ่นจะกอง
เออ
ก็ได้หลายเฮือน โอ้ย มันก็เมิน
เป็นอย่าง มันเหมือนเปียกฝนครับ
<laughs>
จังสันละมือ มือบ่หยะ
โอ้ย
<laughs> จุ่ม อืม ครับ
สุดยอด
สุดยอด นั่นดอกหนึ่งบ่เอาบ่
บ่เห็นเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าเก็บเห็ดบ่หมด บางคนนี่ เก็บไปแล้ว เพิ่นว่าแต่เห็ดขม กลมลงกระตาเพิ่นมีแต่เปลือกหอย
ว่าเศร้าเปลือกหอยใส่กระตา
ว่าซะ ว่าเก็บ ว่าเก็บเห็ดขมหักได้เปลือกหอยเพิ่นว่า โอ้ย เปลือกหอยเพิ่นก็คือแท้ได้ล่ะ
สี่สี่
นี่ครับ
ได้สี่บ่ได้สอง
ป๊าด
โอ้ตรงนี้เรียงสวยเลยเธอ
ฮะ
พูนค้างบุญก็มีอีก
เอา เอาเลย เต็มแล้วเต็มแล้ว
เกือบเต็มสองตาละจ้า
เอาครับ ไอ้มีบ่ หมดยังโอ้พี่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 
นั่นนั่นนั่น นั่น
โอ้ย นี่ครับ
โอ้ยโอ้ย เฮ็ดกระลุดอือ โอ้
รอบนี้มีแต่จูมเลยครับ
เด่นดอนนี่มีแต่จุ่ม
เฮ้ย ล้นบ่
งามแฮง ยายก็เลยบ่ได้เฮ็ด
มีแต่ดอกงามๆ
โอ้ยจะเป็นมันแก่ขี้ดิน ให้เขาเหยียบไว้ละบุญ
เจ็บเขื่อจิน
อืม ดอกเตี่ยเนาะมองนี่
เมียน ขึ้นบ่ได้
มาย่างเขามานี่แหละ
<laughs> พี่น้องบ้านใดเนาะอุ้ยเพิ่นได้จุ่มนั่นแหม
จ้าอยู่นี่จ้า
ขนาดย่างแม่นอย่าอุ้ยเดี๋ยวเอามึงเนี่ยหมู่นี่อุ้ยเนี่ยเพิ่นก็ได้หลายแล้ว เนี่ยเห็นบ่ เอฟ ซี ครับ
เอฟซีมานำกันครับ
<laughs> ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อครับมึงอุ้ยมาจากคนครับนี่
สิบกว่าคน
อ๋อ สิบกว่าคน
มีแต่หกสิบขึ้น
โอ้
นาวิทยภูมิงามเลย
โอ้ผู้เพิ่นกับหมานแล้วว่านั่น เอาหาหาครับ ดอนนี้ก็เคยได้อยู่เมื่อวาน
ขาไงขาไง
อันนี้อีหลี บ่ได้สีซิลิโคนเด้อนี่
บ่
<laughs> เก็บ
โอ้ยมองนี่โอ้ย
อุ้ย ผู้ใดจังบ่มาพอแต่เมื่อวานเนาะ
เก็บกล่องก่อนเด้อ
หลายคัก ขนาดข้างทางได้นี่
โอ้ยมื้อนั้นเธอก็มาเฮาบ่หาเอง
เมียน มันคำดิ
<laughs> เรียนหนี
ปูน จนบ้านเหมือน
โอ้ย
อู้ดเข้าไปทางในอีกพุ่น
บ้านคนเฒ่าตีนี่มาติด
แน่แน่อยู่ไตมือเลย
โอ้ย ตัวนี้บ่เอา
โอ้ อู้ตับ เป็นขนมปังเลยครับตัวนี้อุ้ย
เอาได้บ่ล่ะเธอมันไปบ่หอนเฮือนก็อย่าเอาเด้อ
เอาได้สินี่ยัง ยังแข็งอยู่นี่ ป๊าด มึง
มันเป็นสีม่วง
เอาคือเก่าครับขึ้นซื้อว่าเฮ็ดขม
เอากับผมมันวะ
เมียน เท่ากับขม
เออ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  เอาบักหอยเธอกินเห็ดใส่
โจม โจม พี่น้องอุ้ย หมูนี่ยะ อุ้ย อุ้ย หลุดมือหลุดมือ หมูใหญ่ครับหมูใหญ่ หมูงามน้ำ ปาด
ขึ้นอยู่ข้างทางน่ะเนาะ
นี่ครับ เมียนครับ
โอ้ยงามยาวมือบัง
โอ้ นี่ พี่พี่สอง พี่
เก็บรถ มื้อนี้คนหลายหลายพี่น้อง
เมียนอุ้ย
เมื่อวานว่าหลายแล้วมื้อนี้ยิ่งหลายกว่าเก่าค่ะ
เอากับหมานอยู่
หมานสองตาแล้ว
นี่ นี่ พูนพูน
ไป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 ดุดดุด ทายบ่เห็นดอกพี่น้องมัน <laughs> ว่าแต่หมา โอ้ย ดอกงาม กำลังอวยไปหลุด ข้างทาง
เมียน
มีแต่คนเนียมกาย
และก็กาย
มา
ไป
อืมคู่ตัวละ
ทูบ่
อืม
นี่ครับนี่ดอกนึง
เขาไปทางหน้า
เนียนเอายางถอยหลัง
เขาเอาถอยหลัง นั่นใน
ทั้งหน้าอาจสิบ่เห็น
ก่อกัน
นะเออนะ อันนี้ดอกนึงเด้อ
แล้ว
โอ้วันนี้มาพอ เอฟ ซี หลายครับพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยไปใส่ก่อ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ ที่รับชมคลิป
ตามรับชม
ทุกคลิปครับ
กดไลค์กดแชร์
แมน
ผู้ใดโทรมาแต่เสาร์อาทิตย์
ไผนอบะ
โอ้ยมือกับมือเออ
ย่างไก่ พี่น้องย่างไก่ไปได้จะได้เมืองดอกครับ โอ้
พี่น้องผลงานของทีมงานเราวันนี้ด้วยค่ะ
ใส่ไว้ข้างล่างก่อน
หมานหมานคือเก่าครับพี่น้อง
สุดๆอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง
เปิด
เบิ่งอุ้ยได้งามๆกันอยู่ค่ะ
มึงมึง
เฮ็ดมื้อนี้ก็ออกวันที่สามแล้วเด้อค่ะนี่ ออกได้สามมื้อแล้ว มื้ออื่นคือสิบ่ได้มาดอกค่ะคือสิปินไปทางใหม่เนาะ
แมนเฮ็ดเหลิมบ้านแล้วครับพี่น้อง
จ้าสิไปหาทางใด กะถ้ารอลุ้นค่ะว่าสิเป็นพิกัดใดแล้วก็สิเป็นเฮ็ดหยังเนาะ ไปละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สุดยอด
ไปครับพี่น้องกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านกันเด้อ
หวานนะมาให้เฮานะ หมานแห้งแล้วค่ะ
มาแป๊บเดียวครับพี่น้องหาประมาณสองชั่วโมงครับ
ค่ะสองชั่วโมงตอนนี้เราจะกลับบ้านแล้ว
แมน
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบโมง
สิบโมง
กว่า
ของไผของ
เอาของไผเป็นของไผมึงเอาเองเด้อ
ได้หน่อยๆเอา ไปทางหน้าสิล่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อ
เนียนผู้ผู้มานำคือกันเด้อ <laughs> อย่าหลงอย่าลืม
ผู้มานำนี่ก็อย่าหลงกดไลค์ให้นำแน่
เออ <laughs>
ดุดหวยดุดคอง
ป้า <laughs> ขากลับลำบากครับขามาใครเนี่ย บอกแล้วว่าขากลับสิลำบาก
ไปก่อนนะคะพี่น้อง
ไปครับพี่น้องลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
น้องรถมาหาเห็ดขมหลายหลายๆอันนี้ทายส่วนหนึ่งได้นี่
เนียน
ผ่านมากับท่านได้ทายพ่วมคือใด <laughs> เหลืออยู่อย่างหนึ่งเนาะบ่มีร้านก๋วยเตี๋ยวคือกาบเชิงเนาะกาบเชิงมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ในป่าเด้
เนียน มันดีลูกศิล
ลูกชิ้นทอด <laughs> น้ำมื้อนั้น เอารถทำมาเห็ดขมบ่นี่ <laughs> นี่รถ
ได้กันสู่คน
ได้สุคนค่ะ
นั่นโอ้
นั่นเห็นบ่อู้ยทางผีก็งาม อู้รถเต็มลานเลย
เหลืออีก
ต้องมันยางค่ะพี่น้องมันยางหาดอนเห็ดจึงสิได้เห็ด